วัสดีค่ะ หนูชื่อนกแก้วเด้อ วันนี้หนูสิพามาชมวิวในสวนพ่อหนูปลูกข้าวงามงาม มื้อนี้สิพามาชมวิวเด้อ ลมดีดี มาเที่ยวก็ได้เด้อนี่ มีหมูมานำเด้อนี่ ถือกล้องให้อยู่ มีแมงป่อนำ มีข้าวเกี่ยวนำ
ป๊าด ข้าวงามคัก ข้าวงามคัก
ข้าวงาม
อีหล่าเกี่ยวข้าวเป็นบ่
ฮะ
เกี่ยวข้าวเป็นบ่
เกี่ยวเป็น
เบ้ย เก่งแท้วะ
มื้อนี้ลมเย็นเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้สิมาชมวิวอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้สิพามาเก็บผัก
ข้าวงามคัก
เอางามงามแม่ เขาบอกอีสานบอกว่า กำเฮาเกี่ยวข้าว มีแต่ไผเกี่ยวข้าวแล้ว เหลือหมู่เฮายังให้เกี่ยวข้าวเลย เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งสวนอีกตรงหนึ่ง มีผักปลูก มีหยังเต็มเลย มีป่ายางนำ มีต้นยูคานำ มีต้นมันนำเด้อนี่น่ะ
อากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นมาก
กันนะฟ้าบินมาเลย
ข้าวงามบ่
มาค่ะท่านผู้ชม จ้า บอกผักบุ้ง